ในกรณีที่เราต้องการสร้างเว็บไซต์บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา เพื่อเป็นการจำลองหรือทดสอบ เราต้องการใช้ Joomla บนเครื่องคอมพิวเตอร์นั้น เราสามารถทำได้โดยการติดตั้งชุดโปรแกรมเสริมเข้ามานะครับ เพื่อจะช่วยให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั้นจำลองเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ โดยในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ชุดโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันสำเร็จรูป appserv เข้ามาช่วยครับ ทำการดับเบิลคลิกเพื่อทำการติดตั้ง เมื่อหน้าต่างนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ เราสามารถทำการคลิก next เพื่อทำการติดตั้งและอ่านรายละเอียดในการติดตั้ง เลือกโฟลเดอร์ในการจัดเก็บข้อมูล และในส่วนนี้ทั้งหมดนั้นก็เป็นส่วนประกอบของ appserv Package ที่ช่วยจำลองเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราให้เป็นเหมือนกับเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในส่วนนี้ก็เลือกทั้งหมด แล้วก็คลิกไปที่ next ต่อไป ในส่วนนี้จะเป็นการกำหนด Server Name เราสามารถทำการกำหนดชื่อของเซิร์ฟเวอร์ตามที่เราต้องการได้ ในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งชื่อว่า rivira และในส่วนของ Administrator Email Address ให้เราทำการพิมพ์อีเมลของเราลงไปนะครับ และในส่วนของ Apache เอช ที ที พี Port ก็ให้ใช้ค่า default ก็คือ แปดสิบ หลังจากนั้นก็คลิกไปที่ next และในส่วนของ root password นั้นก็ให้เราทำการพิมพ์ password ลงไปนะครับ ซึ่ง root ก็คือ account หรือผู้ที่มีสิทธิ์สามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆ ในไฟล์ Database ได้ ให้เราพิมพ์ password ลงไปทั้งสองครั้งนะครับ พิมพ์ให้เหมือนกัน แล้วก็คลิกไปที่ install ในกรณีที่เราใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นั้น Windows Firewall จะปรากฏขึ้นมา เพราะความสามารถบางประการของ Apache เอช ที ที พี Server นั้นเข้าข่ายโปรแกรมที่อาจจะเป็นอันตรายต่อเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่ในที่นี้เราทราบถึงวัตถุประสงค์และประโยชน์การใช้งานของโปรแกรมอย่างดี เราก็คลิกลงไปที่ Allow Access นะครับ อนุญาตให้สามารถทำงานได้ตามปกติ และหลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกไปที่ Finish ครับ เพียงเท่านี้เราก็ทำการติดตั้ง appserv เรียบร้อยแล้ว